ผมได้อ่านมาเร็วๆเมื่อวานนะครับ ก่อน จะ คุยก็คือตอนแรกว่าจะนำเสนอคงไม่ต้องนำเสนอนะครับเพราะว่าไม่ทัน ก็เดี๋ยวผมอ่านแล้วผมคอมเมนต์เลยว่าของใครควรปรับตรงไหนยังไงบ้างนะครับ
การทำโคมไฟครับ
ไม่ต้องออกไมค์ก็ได้มั้งครับไม่เป็นไรหรอก <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคุณจะตรวจสอบว่าจริงไม่จริงนะ
แต่ว่าก็ทำได้ล่างๆแล้วแต่มันไม่เสร็จครับ
พอดีไฟล์ที่เซฟมามันอาจจะไม่ได้เรียงตามรายชื่อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ตามไฟล์ที่ส่งมานะครับ มีเยอะเลยเป็นสิบคนเลยเขียนเพื่อให้เพื่อให้อย่างเงี้ยไม่เอานะครับให้เขียนสไตล์ของคุณของคุณจินตนาคือไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนเหมือนก็ได้แต่ว่าวิธีการเขียนก็คือ บอกถึงการกระทำอ่ะถ้าใครอยู่ในไลน์กลุ่มอ่ะผมเพิ่งส่ง PowerPoint อันใหม่ที่ผมบอกผมเพิ่งปรับอ่ะส่งไปให้ ถ้าท่านดู PowerPoint นั้นท่านจะรู้ว่าทำยังไงนะครับอะไรครับได้เรียนรู้เนาะได้เรียนรู้กรณีศึกษาและประสบการณ์ในการดำเนินงานของจากคู่มือเล่มนี้ปรับให้มาสอดคล้องกันนิดนึงนะครับข้อสาม ส่วนข้อสี่ข้อห้าเนี่ยเอาตามนี้เลยไม่แก้ ให้เขียนสามข้อนี้คือต่อวัตถุประสงค์ เราเรียกเป็น output แล้วคุณเขียน outcome และ impact จากสิ่งที่คุณทำด้วยหมายความว่าเมื่อคนที่ใช้คู่มือเล่มนี้เมื่อมหาลัยมีคู่มือในการทำงาน และคนเข้าใจการทำงานว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรวิธีการเป็นอย่างไรและมีเทคนิคการทำงานสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือการทำงานคุณก็จะไม่ไม่ผิดพลาด งานก็จะมีมาตรฐานมากขึ้นก็คือเป็นผลคือเป็น outcome ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณทำข้างบน และ impact ก็คือเมื่อ เมื่อมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ปุ๊บคนก็สามารถทำงานแทนกันได้
คือแค่อยากขอความเห็นนะคะว่าควรจะใช้คำว่าการติดตามและรายงานผลหรือการติดตามและประเมินผล
ครับเอ่อตอนเราทำทำไมเราสงสัยประเด็นนี้ครับ
อ่ะจริงๆแล้วอ่ะในเนี่ยเวลาเขียนนะคะมันจะเป็นการติดตามแล้วก็มีเรื่องของการรายงานผล ตัวชี้วัดไปเลยค่ะแต่เขาเนี่ยถ้าเอาตามชื่อจริงๆอ่ะชื่อของงานที่ทำจริงๆมันเป็นการติดตามและประเมินผลนะคะ
แล้ว
เป็นชื่อของชื่อของเอ่องานที่ทำในฝ่ายด้วยค่ะ
แต่แต่ว่างานเราทำเขียนว่ารายงาน
ใช่ใช่
แล้วลักษณะลักษณะของคู่มือเล่มนี้ตอนเขียนอธิบายอ่ะมันเป็นการรายงานหรือการประเมินการประเมินแปลว่าอะไร โอเคเราไปดูเนาะหนังสือกพรมีเยอะพวกนี้แล้วก็ตำรงตำราอาจารย์เนาะ ที่ผมถามประเด็นนี้คืออย่างนี้ครับ ผมไม่อยากให้เราหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเยอะนะครับ คือเรียนทุกคนอย่างนี้นะครับว่า เรียนเรียนเพื่อทราบบวกเตือนด้วย เตือนด้วยนะครับเตือนด้วยนะครับว่า คือ ผมเรียนอย่างนี้เนาะผมอยู่ในช่วยผมช่วยงานของมหาลัยเนี่ยในกับเป็นกรรมการของมหาลัยด้วยเนาะผมไม่ได้เป็นคนประเมินเองเนาะ เอ่อที่ผ่านมาเราก็เจอนะว่าเราว่าคนที่ขอตำแหน่งอะไปลอกมาจากที่ต่างๆแบบไม่ถูกต้อง โอเคไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องพูดตรงนะครับผมตั้งคำถามฝากดูว่าอยากให้เราเขียนว่าการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยมันมีประโยชน์ยังไงมันไม่ใช่แค่บอกว่าจัดกลุ่มแต่บอกว่าการจัดกลุ่มมันช่วยขับเคลื่อนอะไรพันธกิจด้านการศึกษาของประเทศนี้ยังไงแล้วมันจัดมาแล้วมันดียังไงประมาณอย่างนั้นเนาะต้องบอกไปด้วยนะครับอันที่สองครับมหาลัยไม่ไม่ไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้ครับปิดไปเลยถ้าทำดีมันจะเกิดผลดียังไงถ้าทำไม่ดีจะเกิดผลไม่ดีอย่างไรบ้างกับการขับเคลื่อนงานของมหาวิทยาลัย อันนี้ฝากฝากพูดประเด็นนี้เพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงเนาะ โอเคทีนี้มาดูบทที่สองครับ อ่าอ่าถูกก็คือไม่ตั้งชื่อหัวข้อตามชื่อพรบเนาะเนื้อหาภายใต้หัวข้อนั้นคืออะไรตั้งชื่อตามนั้นไม่เอาพรบมาตั้งเป็นชื่อนะครับ นะครับสองแต่ต้องอ้างอิงพรบนะสองอย่าตัดแปะมาตรามาวางอย่างนี้เนาะ เรานำเสนอไปเลยว่าเช่นอันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็เขียนไปข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็อธิบายเลยว่าประโยชน์ของการควบคุมอะไรก็ว่าไปเนาะอันที่สอง ถ้าเราต้องการสื่อสารว่าต้องการสร้างมาตรฐานในการทำงานก็เขียนไปเลยเพื่อสร้างมาตรฐานหรือนำเสนอแนวทางและมาตรฐานในการเตรียมการคัดเลือกนักศึกษารางวัลก็ว่าไปประมาณอย่างนี้เนาะข้อสอง อันนั้นคือวัตถุประสงค์ของงานหรือวัตถุประสงค์ของคู่มือ เออ ระบบที่คุณทำขึ้นมามันเพื่อให้คนเข้าถึงเอกสารได้โดยสะดวก แต่นี่มันคู่มือมันคนละเรื่องกันนะ อันนั้นคือวัตถุประสงค์ของอะไรครับ เออ มันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของคู่มือไง คือตอนนี้พี่สับสนระหว่างวัตถุประสงค์ในการทำคู่มือกับวัตถุประสงค์ ในการทำงานอันนั้น
ส่วนครับในวันนี้นะครับที่คุณต้นให้ความกรุณานะครับ ตรวจแล้วก็ปรับแก้ให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวยังไงทางเจ้าหน้าที่ครับจะส่งลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ในการส่งข้อมูลในส่วนของการปรับแก้นะครับให้ในไลน์กลุ่มของทุกท่านนะครับ